แหวนแก้ววิทูร แก้ววิทูรจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีสีสันสวยงามมากเลยนะคะ มองบางมุมเราจะเห็นค่ะว่าเป็นสีส้มค่ะ และมองบางมุมนะคะ เราจะเห็นเป็นสีส้มอมน้ำตาล และบางมุมกลิ้งกับแสงนะคะ เราก็จะเห็นค่ะว่าเป็นสีส้มอมแดงค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้า ค่ะ เป็นทรงเรือนแบบหกเหลี่ยมนะคะ มีการแกะลวดลายล้อมรอบเม็ดเลยค่ะ เป็นแหวนที่แกะลวดลายทั้งวงเลยนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะคะ เราจะเห็นค่ะว่าสีสันของแก้ววิทูรเม็ดนี้เขาจะแตกต่างกันออกไปค่ะ ขนาดเม็ดวัดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เนื้อแก้วสวยมากๆเลยค่ะ สวยเรียบเกลี้ยงไร้ตำหนิเลยนะคะ ถึงแม้ว่าขนาดเม็ดจะเล็กนะคะ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า แต่เมื่อเรานำมาขึ้นเรือนแบบมีฐานแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวเม็ดเขาโดดเด่นและสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ สีที่สะท้อนออกมาให้เราเห็นนะคะ ขึ้นอยู่กับแสงค่ะ ถ้าแสงจ้าๆนะคะ เราก็จะเห็นค่ะว่าเป็นสีส้มนะคะ ถ้าแสงธรรมดาก็อาจจะเป็นมองดูแล้วก็จะเป็นสีส้มอมน้ำตาล และบางมุมก็จะเป็นสีส้มแดงๆ สวยงามมากเลยค่ะ แก้ววิทูรนะคะ เขามีอิทธิคุณที่โดดเด่นค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังดูนะคะว่าเขามีอิทธิคุณโดดเด่นทางด้านใดบ้างค่ะ แก้ววิทูรนะคะ เขามีความเชื่อมาแต่โบราณเลยค่ะว่า หากผู้ใดได้ครอบครองแก้ววิทูรนะคะ ชีวิตจะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีโชคลาภทวีคูณค่ะ เกิดความชุ่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ครอบครัวมีแต่ความรักใคร่สามัคคี มีชื่อเสียงอำนาจและบารมีค่ะ และแก้ววิทูรยังช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกด้วยนะคะ การติดต่อค้าขายจะสำเร็จดังปรารถนา และเมื่อเจรจาก็มักเป็นต่อคู่แข่งเสมอค่ะ มีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้า อุปสรรคต่างๆในชีวิตนะคะ จะถูกปัดเป่าให้เบาบางลงค่ะ และยังจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงอีกด้วยนะคะ ถือว่าแหวนวงนี้นะคะ มีทั้งความสวยงาม และเปี่ยมล้นด้วยอิทธิคุณของแก้ววิทูรจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบแก้ววิทูรที่สีสันสวยงามแบบนี้ และมีการขึ้นเรือนที่สวยงาม รับกับเม็ดแบบนี้นะคะ ทำให้แหวนวงนี้มีความงดงามมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะใส่นิ้วนางหรือว่านิ้วกลางนะคะ แหวนวงนี้ก็จะดูสวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบแหวนวงนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ไว้แอดมินจะหาของดี หาของสวยที่เปี่ยมล้นอิทธิคุณแบบนี้นะคะ มาให้ท่านได้เลือกชมเลือกจับจองเป็นเจ้าของกันอีกค่ะ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ